เลย
มันจะจำเราได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
นางสนมเนี่ยไปไหนหมดก็ไม่รู้เป็นเวลาที่ปอดแหมอากาศน่าโดนข่มขืนจริงๆเลย ผัวค่ะผัว
มันจะจำเราได้หรือเปล่าก็ไม่รู้จะอีวะ
เสด็จพี่
นี่นี่คนหรือสิงโตทะเลเนี่ย ไม่เจอกันงานสองงานแล้วตังกูคืนมาก่อน
เสด็จพี่เพคะ ล้วงในนมไม่เกรงใจหัวนมกูเลย
ยังมีอีกเปล่าไม่รู้เนี่ยดูดิ อุ้ยคนบ้าอะไรตัวเบลอเทอร์นมแค่เนี้ย
หัว
หัวนมมันแค่เนี้ย
เสด็จพี่เพคะ
กูบอกแล้วลิเกไว้ใจใครไม่ได้สักคน
เขาไม่ได้ห่วงกูเลยว่ากูจะเรียกยังไงเก็บตังตาปิบเลย
ว่าไงครับเสด็จน้อง
เสด็จพี่เพคะ
จ๋า
เสด็จพี่เหงาไหมเพคะ
อ๋อตอนนี้รู้สึกว่าเหงาเงี้ยงงงไปโวไปโวเหวหมดแล้วจ้า
เหงามากเพคะเสด็จพี่ค่ะ
แล้ว ตอนนี้จริงๆเราไม่ค่อยเหงาว่ามันดึกแล้วเริ่มง่วง
เสด็จพี่ถ้าเหงาผมฉันจะร้องเพลงให้ฟัง
อ๋อมีเพลงมาร้องด้วย
ปลุกอารมณ์ปลุกอารมณ์
โอ้ ยแก้เหงาใช่ไหม
แก้เหงาเพคะ
เพลงไทยและเพลงนอก
เพลงเมืองนอกญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เพลงเมืองนอกว่าเพลงญี่ปุ่น
ใช่เพคะ
เสด็จพี่ก็มีชื่อภาษาญี่ปุ่นเหมือนกัน
ชื่ออะไรเพคะ
เสด็จพี่ชื่อทากาชิ
ฮะ
ทากาชิเอาดะ
นามสกุล
จ้า
โอ้โห
ทากาชิเอาดะ
เนี่ยแต่งงานมาตั้งปีเพิ่งจะรู้ว่ามีชื่อจริง
อีกหน่อยน้องแต่งงานกับพี่น้องก็ต้องไปอยู่ญี่ปุ่น
อยู่ญี่ปุ่นด้วย
น้องก็ต้องชื่อยูมิโกะ ยูมิโกะนามสกุลฮิโตจัง
ผมฉันไม่ไปดีกว่าอยู่เมืองไทยสบายใจกว่าตั้งเยอะ
ออกไม่ไปเหรอจ๊ะ
ผมฉันเป็นคนไทย
เอาร้องมาเลยจ้ารอฟังอยู่
ฟังนะผมฉันจะร้องให้ฟังนะเพคะ
จ้า
เอ้าฮีโตฮีโตฮีโตโต
ญี่ปุ่นจริงด้วย
ฮีโตฮีโตฮีโตโตฮีโตฮีโตฮีโตโตฮีโตโตฮีโตโต
โอ้โห
ฮีโตฮีโต ฮีโต ฮีโตฮีโตฮีโต
ฮีโมโตโตฮีโตโตไม่บอกก็รู้มึงฮีโตไม่บอกก็รู้รู้ก็รู้รู้ก็รู้กูรู้รู้ อีนี่ฮีโต
เร็ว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 
โตไม่โตเปล่ากินแรงก็ด้วย
เสด็จพี่แล้วก็
นี่คุณนึกว่าเล่นลิเกแป๊บเดียวมาโผล่มหาชัยแล้วนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โอ้โหหอยเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด
เสด็จพี่แล้วก็ปากหวาน
จ๋าหมดแล้วเหรอจ้าเพลง
เปลี่ยนเพลงก็ได้เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
เอาเปลี่ยนเพลงแต่เดี๋ยวพี่ไม่ชอบญี่ปุ่นจ้า
เอาเพลงนี้ดีกว่า
เพลงอะไรจ้า
ปลุกอารมณ์ดีนะ
ชื่ออะไรอ่ะ
เป็นเพลงเกาหลี
อ๋อเพลงเกาหลีพี่เสด็จพี่ก็มีชื่อเกาหลีเหมือนกัน
แบบชื่อเยอะเหลือเกิน
จ้า
ชื่ออะไรเพคะ
ชื่อยากันซึม
นามสกุลไม่มีแล้วนะ
ไม่มีนามสกุลแล้ว
ฟังนะพี่คะ
นึกไม่ทัน
ผมฉันจะร้องให้ฟัง
นึกไม่ทัน
เอ้ย
บางครั้งคณะเดียวกันก็ตันเหมือนกันนะ
ลอนก่อน ชีชีชาชา
อะไรวะ
ชีชาชา ช ฉี่ก็มาฉี่ช้าช้าฉี่ช้าช้า
ฉี่แล้วก็ฉี่สิว่า ฉี่ไม่ดีระวังหวีหัก
เร็ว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 
โอ้โห
โอ้โหเปลี่ยนไม้เถอะ ยังไม่ชินเลย เร่ง
เสด็จน้องมาหาเสด็จพี่อย่าบอกนะว่าไม่มีเพลงมาร้องสองเพลงแล้วเสด็จน้องก็จะกลับ
เปล่าไหมคะผมฉันมีโสม
โอ้ยังไม่หมดอีกเหรอ
โถของนี่นะเพคะผมฉันอุตส่าห์ไปข้างนอกมา
เอาไปข้างนอกมา
ไปขุดมาให้
เอาโสมให้เสด็จพี่
ใช่เพคะ
กินแล้วจะได้เป็นไงมีใส่อะไรมามั่ง
ผมฉันใส่โด่งไม่รู้ลม
อุ้ยใส่โดไม่รู้ลง คืนนี้ละมึงมีเมียนางโกงสักทีนึง แล้วก็อะไรอีกจ๊ะ
แล้วก็ใส่ล้มไม่มีโด่
เออใช่ใช่อ้าวแล้วใส่โดไม่รู้ล้มมาทำสตีนอะไรทีแรก
มันเป็นโสม
สุดท้ายมันก็ล้มไม่มีโดอยู่ดีอะ
โสมโสมเพคะเหวยเลย
อ๋อ ถ้างั้นเสด็จพี่ขอเสวยก่อนก็แล้วกันนะ
เหวยเลยเพคะ สมออกฤทธิ์ สมออกฤทธิ์แล้ว เสด็จพี่เมียอยู่นี่
โสมออกฤทธิ์แล้วโสมออกฤทธิ์อ้าวอ้าวเร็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 ว เร็วเร็วโสมออกฤทธิ์ โสมออกฤทธิ์แล้ว ดื่มโสมเข้าไปว้าว
โอ้จะขึ้น
กูปวดหลัง
โอ้ยโอ้ย
ไอ้ควายข้า นี่ยังไงเนี่ย
กูชื่อไอ้ขวยถวยทอกมาพ่อกู
เอาเหรอ
เออ
กูเห็นเล็ก
งานที่แล้วถวยทอกงานนี้ไอ้ขวยแล้ว
ควาย มึงถือได้ยังไงถือได้ยังไงถึงไม่อยู่ตำหนักเสด็จพี่
อยากรู้ไหมว่าทำไม ขอให้มานอนแทนเอาไว้เพราะว่าตอนนี้
ก็อยาก